อืมถ้าเราอยากจะเป็น star เราอยากมี why แบบนี้เราต้องรู้ชัดเจนนะไม่งั้นเราไปทิศทางไม่ถูกนะใช่ไหมคะพี่ติ๊กนะคะงั้นพอสอง star ปุ๊บคิดเลยว่า ตอนแรกก็บอกกับพี่ต้อมพี่นาว่าจะไม่ขอเป็น node นะคะแต่ว่าเราเราอยากได้รางวัลเท่าไหร่นะคะสอง star เท่าไหร่นะคะหนึ่งล้านเอาไม่เอา เอาไม่เอา เขาให้เวลาหกเดือนนะนะคะ <laughs> ก็เช่นเดียวกันตั้งเป้าเลยว่าจะต้องได้รางไอสอง star ก็ทำได้ในช่วงระยะเวลาประมาณห้าเดือนกว่าๆนะคะคือวันนี้ทำไมถึงเลือกเป็น star สอง อย่างที่บอก why มันฉ่ำสองวันนี้เราอยากเป็นก่อนในฐานะที่เราคือหนึ่งเป็นคนที่ เข้ามาในธุรกิจนี้แล้วเราอยากเป็นต้นแบบเราอยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับ คนในองค์กรไม่ใช่แค่ เอฟ แอล เนาะคือทั้งมีเด็กอะ เราอยากบอกว่าถ้าจริงๆแล้วทุกคนนะทำได้แค่ว่าวันนี้ทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองก็เลยตัดสินใจที่เป็นสอง star แล้วก็ช่วงแรกๆตอนแรกก็ว่าจะไม่เป็น node สองทีนี้ก็คุยกับพี่ต้อมพี่นาแล้วก็เขาก็ดีดตัวเลขให้เรานะคะว่าเป็น node สองอะได้อะไรบ้างแล้ว why มันฉ่ำกว่ายังไงตอนแรกยันเลยพี่นาหนูไม่เป็นนะพอหนูเป็นสอง star หนูจะไม่เป็น node นะคะแต่พอที่สุดแล้วตัดสินใจด้วยหนึ่ง why สองวันนี้ถ้าเราเดินมาก่อนแล้วเราไม่ทำเราจะส่งต่อทีมได้ไหมคะ ธุรกิจนี้หลักหัวใจสำคัญของมันคืออะไรคะ การส่งต่อใช่ไหมส่งต่อความสำเร็จส่งต่อความรู้ส่งต่อทักษะทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมต่องั้นก็เลยเป็นสิ่งที่พี่ชี้ตัดสินใจเป็นสอง star แล้วก็เพื่อที่เราเองเราจะได้รู้และเข้าใจและส่งต่อให้กับทีมได้ด้วยเพราะวันนี้เราต้องการเห็นความสำเร็จของทีมค่ะค่ะก็ของพี่ชี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ